ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับ พระพุทธรูปยืนนะครับ ปางห้ามญาติ ศิลปะสุโขทัย ลงรักปิดทองนะครับ พระองค์นี้มีความสมบูรณ์มากนะครับ เป็นพระพุทธรูปขนาดเล็กนะครับ ขนาดห้อยคอได้นะครับก็เรียกว่าเล็กกระทัดรัดนะครับ เป็นขนาดที่หายากนะครับ ครับพุทธลักษณะนะครับ เป็นพระประทับยืนปางห้ามญาตินะครับ ศิลปะมีความคมชัดลึกงดงามนะครับ มีการลงรักปิดทองเนื้อพระเป็นเนื้อสำริดนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือการลงรักปิดทองเนี่ยนะครับ ฝีมือดีมากนะครับ แม้จะผ่านเวลามาหลายร้อยปีนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปขนาดเล็กที่มีความงดงามนะครับ ท่านสังเกตสีทองนะครับ จะมีความซีดจางลงนิดหน่อยนะครับ แต่ยังไงก็ดูเป็นทองคำนะครับ ซึ่งก็สะท้อนถึงฝีมือช่างนะครับ นี่นะครับ เป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่านะครับ พระพุทธรูปขนาดเล็ก ที่ใช้ห้อยคอได้นะครับ ปกติก็พบเจอได้น้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเนื้อพระกันดูนะครับว่า ลักษณะของทองนะครับ ลักษณะของเนื้อพระเนี่ย เมื่อส่องอย่างใกล้ชิดแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาศึกษาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ ครับเรามาศึกษาเจาะลึกเนื้อพระนะครับ พระเครื่องศิลปะอยุธยา ปางห้ามญาตินะครับ ลงรักปิดทอง ครับ ท่านสังเกตนะครับที่ พระพักตร์นะครับมี ความคมชัดลึกนะครับงดงามนะครับ การหล่อนี้ได้สัดส่วนนะครับ ที่พระหัตถ์ ก็จะ มีการลงรักนะครับแล้วก็ปิดทองนะครับแล้วก็เห็น เนื้อพระนะครับ เนื่องจากรักกระเทาะออกไปเนี่ยบางส่วนนะครับ จะเห็นเนื้อ พระที่เป็นเนื้อสำริดนะครับอยู่ด้านใน ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ สังเกตลักษณ์นะครับจะมี ความเก่าชัดเจนนะครับมีความแห้งเก่าชัดเจน ทองที่ปิดนะครับบางๆนะครับแต่ว่า มีสีสันนะครับที่งดงาม นะครับสะท้อนความเป็นทอง เนี่ยนะครับ จะดูซีดจางลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ รู้ว่าเป็นทองคำนะครับทองคำเปลว เนี่ยนะครับ งดงามมากนะครับ พระพุทธรูปขนาดเล็กที่เป็นขนาดห้อยคอเนี่ยก็ถือเป็น ขนาดที่นิยมนะครับก็หายากด้วยนะครับ พบเจอได้น้อยนะครับ เผื่อท่านได้มีโอกาสเจอนะครับก็ดู รูปแบบศิลปะนะครับดู การลงรักปิดทองนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ศึกษากันไว้นะครับ เป็นความรู้ติดตัวในการที่จะ สะสมอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ นี่นะครับสังเกต ลักกับทองเนี่ยนะครับ จะเห็นถึงความแห้งเก่านะครับ เราลองชมด้านหลัง นี่นะครับ แผ่นหลังนี่ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับ รักแห้งเก่าทองแห้งสนิทนะครับ พระเครื่องนะครับ ที่เป็นพระกรุ ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยใดก็ ล้วนทรงคุณค่านะครับน่า อนุรักษ์ทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเป็น ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทยนะครับที่ได้สร้าง ไว้ให้กับลูกหลานได้ สืบทอดนะครับ นี่ก็เป็นพระ เครื่องอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพระพุทธรูปขนาดเล็กนะครับที่ ทรงคุณค่านะครับนำมาให้ท่านได้ชม
ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่าน ได้พบพระแท้ และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระ ทุกองค์ครบทั้ง6มิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอด พระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึก พระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการ ปล่อยเช่าโชว์ ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด-19 Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด-19 Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือต่างๆนะครับ โดย search ชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ